มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง shutdown ของจริง ไม่ใช่แค่สหรัฐหรืออังกฤษแล้วครับ ล่าสุด ฟางเส้นสุดท้ายของระบอบฮุนเซนขาดผึง เมื่อสิงคโปร์ที่เป็นศูนย์กลางการเงินของอาเซียน ขยับแล้วครับ ประกาศเดินตามมหาอำนาจ ยึดทรัพย์เครือข่ายอาชญากรรมในกัมพูชา นี่คือสัญญาณที่ชัดที่สุดว่า แม้แต่เพื่อนบ้านในอาเซียน เขาก็ไม่เอาด้วยแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาขยี้ให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่สุด ที่ต้องบอกว่ามันคือหมัดน็อกทางการเงิน ที่ทำให้ระบอบฮุนเซนเป็นอัมพาตของจริงครับ พี่น้องที่ติดตามช่องเรามาตลอด จะเห็นภาพชัดนะครับว่า ตอนนี้ระบอบฮุนเซนกำลังถูกรุมกินโต๊ะจากทุกทิศทุกทาง ทั้งจากภายในที่ทหารเสียขวัญ ประชาชนลุกฮือประท้วง แถมฝ่ายค้านก็ตั้งรัฐบาลผลัดถิ่นรอเสียบ ส่วนจากภายนอก มหาอำนาจเขาเอาจริงแล้วครับ สหรัฐกับอังกฤษนำโดย เอฟ บี ไอ และอัยการสหรัฐ ยึดทรัพย์เครือข่าย Prince Group ไปเป็นหมื่นล้านดอลลาร์ เกาหลีใต้ก็เดือดจัดเรื่องนักศึกษาถูกทรมานจนเสียชีวิต ถึงขั้นนำเรื่องเข้าสภา บอกว่าถ้าจำเป็นต้องใช้กำลังก็ต้องทำ แม้จะพี่ใหญ่อย่างจีน ที่ฮุนเซนพยายามจะไปโยนความผิดให้เป็นเพราะจีนเทา จีนเราไม่เล่นด้วย แถมยังส่งสัญญาณเชือดไก่ให้ลิงดูด้วยการถล่ม เค เค Park ในเมียนมาที่เป็นเครือข่ายเดียวกันอีก แต่ที่ผ่านมามันมีกลุ่มประเทศหนึ่งที่ยังนิ่ง นั่นคืออาเซียนครับ ประเทศไทยเรา เวียดนาม มาเลเซีย ถูกกดดันมาตลอดว่าทำไมไม่ทำอะไรสักที ก็เพราะมันมีสัญญาใจของอาเซียนที่ว่าเราจะไม่แทรกแซงการเมืองภายในของกันและกัน ทุกประเทศเลยกล้ากล้ากลัวกลัวไม่มีใครอยากเริ่มก่อน จนกระทั่ง บุ้ม สิงคโปร์เริ่มแล้วครับ สิงคโปร์ที่เป็นศูนย์กลางการเงินที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน ประกาศขยับตามอเมริกาและอังกฤษ ล่าสุดมีการเปิดเผยว่า ทางการสิงคโปร์ได้ทำการยึดทรัพย์และอายัดบัญชีที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายอาชญากรรม Prince Group ของกัมพูชา มีการคว่ำบาตรบริษัทที่จดทะเบียนในสิงคโปร์ สิบเจ็ด แห่ง และบุคคลสัญชาติสิงคโปร์อีก สาม คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนายเฉิน หัวหน้าใหญ่ของ Prince Group แม้ตัวเลขที่ยึดได้ในสิงคโปร์อาจจะไม่ได้อลังการเท่าที่สหรัฐกับอังกฤษยึดได้เป็นหมื่นล้าน แต่พี่น้องครับ นี่คือข่าวที่น่ากลัวที่สุดสำหรับตระกูลฮุน เพราะมันไม่ใช่เรื่องของจำนวนเงิน แต่มันคือสัญญาณครับ มันคือสัญญาณที่บอกว่า อาเซียนฟางเส้นสุดท้ายของตระกูลฮุนกำลังจะทิ้งพวกเขาแล้ว พี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่า สิงคโปร์คือหัวใจการเงินของภูมิภาคนี้ เป็นที่ที่ชนชั้นนำกัมพูชาเอาเงินที่ฟอกมาไปซุกซ่อนไว้ สิงคโปร์ขึ้นชื่อเรื่องความมั่นคง และมีเสถียรภาพทางการเงิน การที่สิงคโปร์ซึ่งปกติจะนิ่งมากๆในเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ ยอมขยับตามอเมริกา มันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าหลักฐานที่สหรัฐกับอังกฤษมี มันชัดเจนจนสิงคโปร์ปฏิเสธไม่ได้ และที่สำคัญกว่านั้นคือ สิงคโปร์ส่งสัญญาณแล้วว่า ฉันเลือกข้างแล้ว และฉันไม่ได้อยู่ข้างกัมพูชา
พี่น้องลองนึกภาพตามนะครับ ตอนนี้ระบอบฮุนเซนเป็นอัมพาตทางการเงินโดยสมบูรณ์แล้ว ฮับการเงินระดับโลกอย่างลอนดอนกับนิวยอร์กเขาตัดกัมพูชาออกจากระบบไปแล้ว เส้นเลือดใหญ่เส้นสุดท้ายที่พอจะใช้ฟอกเงินได้ คือฮับในภูมิภาคอย่างสิงคโปร์ แต่วันนี้สิงคโปร์ก็ปิดประตูใส่หน้าอีก เงินสกปรกที่เคยฟอกผ่าน Prince Bank หรือหุยวันกรุ๊ปตอนนี้มันไปต่อไม่ได้แล้วครับ มันคือการ shutdown ระบบการเงินของจริง แล้วพอเงินมันหมุนไม่ได้ อะไรจะเกิดขึ้นครับ ความอดอยากในระดับรากหญ้าไงครับ พี่น้องอย่าลืมว่าถึงจะมีข้อตกลงสันติภาพจอมปลอมที่ทรัมป์มาเป็นพระเอก ประเทศไทยเราก็ยังไม่ได้เปิดด่านการค้าเต็มรูปแบบ แรงงานกัมพูชาเกือบล้านคนที่กลับประเทศไป ตอนนี้ตกงานไม่มีเงิน สถาบันอย่าง ไอ เอ็ม เอฟ ถึงกับต้องหั่นคาดการ จี ดี พี ของกัมพูชาลงในปีนี้ โดยชี้เป้าเลยว่าเป็นผลมาจากความตึงเครียดทางการค้า และข้อพิพาทชายแดนกับประเทศไทย พอเศรษฐกิจฐานรากพัง การเงินโดนอายัด ที่พึ่งเดียวที่เหลืออยู่คือไทยครับ จีน แต่พี่น้องจำคลิปที่แล้วได้ไหมครับ พวกเขาก็เพิ่งจะไปหักหน้าจีน ด้วยการไปซบอเมริกาให้ทรัมป์มาขโมยซีน จีนกำลังไม่พอใจอย่างรุนแรง มีข่าวลือว่าจีนไม่เอาตระกูลฮุนแล้ว อาจจะหันไปหนุนอำนาจอื่น อย่างสายราชวงศ์นโรดม หรือฝ่ายตำรวจแทน ส่วนเวียดนามเขาก็นิ่งไม่เล่นด้วย นี่มันคือสภาวะจนตรอกของจริง ไม่มีใครเอาแล้ว สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับระบบธนาคารคือความเชื่อมั่นครับพี่น้อง ทันทีที่สหรัฐกับอังกฤษประกาศคว่ำบาตรปรินซ์กรุ๊ปสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ Bank run ครับ ประชาชนที่ตื่นตระหนกแห่กันไปถอนเงินหน้าธนาคารปรินซ์แบงก์จนเงินสดหมดสาขา ซี อี โอ ต้องรีบลาออกทันที และการที่สิงคโปร์ซึ่งเป็นศูนย์กลางที่เก็บเงินของบรรดาเศรษฐีและนักการเมืองขยับตาม มันคือการตอกย้ำว่าเงินสกปรกที่เคยถูกฟอกอย่างปลอดภัย มันไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว มันคือการตัดท่อส่งน้ำเลี้ยงสุดท้ายของระบอบนี้ การที่สิงคโปร์ขยับในครั้งนี้ มันจึงเป็นมากกว่าแค่การยึดทรัพย์ครับ มันคือการฉีกสัญญาใจของอาเซียนว่าจะไม่แทรกแซงกัน มันแปลว่าอาชญากรรมที่ระบอบฮุนเซนอุ้มชูไว้ มันเหม็นเน่าจนทะลุหลักการไม่แทรกแซงไปแล้ว สิงคโปร์ยอมไม่ได้ที่จะให้ชื่อเสียงศูนย์กลางการเงินของตัวเอง ต้องมาด่างพร้อย เพราะเงินสกปรกจากกัมพูชา เมื่อสิงคโปร์กล้าเปิด ประเทศอื่นในอาเซียนที่เคยอึดอัดใจ ทั้งไทย มาเลเซีย หรือเวียดนาม ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรต้องเกรงใจอีกต่อไปแล้ว นี่คือการโดดเดี่ยวในระดับภูมิภาคอย่างแท้จริงครับ พี่น้องลองนึกภาพตามนะครับ พอนำเป็นที่การเงินเป็นอัมพาตโดยสมบูรณ์ เงินเรียวอาจจะระสมระสาย ในขณะที่ข้างนอกกองกำลังนานาชาติ ทั้ง เอฟ บี ไอ ของสหรัฐ ตำรวจเกาหลี หรือแม้แต่จีนเอง เข้ามาเดินเพ่นพ่าน เพื่อกวาดล้างอาชญากรที่สร้างความเดือดร้อนไปทั่วโลก
ส่วนประชาชน ทหารตำรวจชั้นผู้น้อย ก็อดอยาก เพราะเงินมันมาไม่ถึง พี่น้องจำได้ไหมครับ ว่ากองทัพตัดเงินเดือนทหารชายแดน พวกเขาจะสู้เพื่อผู้นำที่ทำให้ตัวเองอดอยากล่ะครับ ไม่มีทาง พวกเขาจะสู้เพื่อปากท้องของตัวเอง นี่คือการล่มสลายที่สมบูรณ์แบบที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ แล้วเวียดนามที่ดูเงียบๆเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ เขากำลังปกป้องตัวเองอย่างหนัก ล่าสุดเวียดนามกำลังมีปัญหากับโครงการคลองฟุนันเตโชของกัมพูชาที่จีนหนุนหลัง เพราะเวียดนามกลัวว่าจะส่งผลกระทบต่อปากท้องของเกษตรกรในลุ่มแม่น้ำโขง แถมยังมีรายงานว่าแก๊งสแกมเมอร์บางส่วนที่หนีการปราบปรามจากจีนและนานาชาติ เริ่มทะลักเข้าไปทางชายแดนเวียดนาม เวียดนามตอนนี้ก็ต้องตั้งการ์ดสูงป้องกันประเทศตัวเองจากปัญหาที่ล้นทะลักออกมาจากกัมพูชาเหมือนกัน มันชัดเจนครับว่าระบอบฮุนเซนล้มเหลวโดยสิ้นเชิงในการบริหารประเทศ พวกเขาเปลี่ยนประเทศให้กลายเป็นศูนย์กลางอาชญากรรมระดับโลก สร้างรายได้มหาศาลให้กับชนชั้นนำไม่กี่คน แต่ทิ้งให้ประชาชนส่วนใหญ่ยากจน จนต้องอพยพไปทำงานใช้แรงงานในต่างประเทศ สร้างความเดือดร้อนไปทั่วทั้งภูมิภาค จนวันนี้ไม่มีใครทนไหวอีกต่อไป สิ่งที่น่ากลัวสำหรับฮุนเซนในตอนนี้ไม่ใช่แค่ถูกนานาชาติรุมครับ แต่คือการที่ฟันเฟืองที่คอยค้ำจุนระบอบของเขา นั่นคือทหาร ตำรวจ และประชาชนกำลังจะอดตาย เมื่อไม่มีเงินไปจ่ายเงินเดือนทหาร เมื่อประชาชนไม่มีข้าวกิน เมื่อตำรวจชั้นผู้น้อยเห็นว่าเจ้านายตัวเองกำลังถูกยึดทรัพย์ ความจงรักภักดีมันก็หมดไปครับ อนาคตที่เรากำลังจะเห็นคือภาวะสูญญากาศทางอำนาจในพนมเปญครับพี่น้อง เมื่อเงินหยุดหมุน อำนาจก็หยุดเดิน ทหารจะไม่สู้เพื่อผู้นำที่ไม่มีเงินจ่าย ประชาชนจะลุกฮือเพื่อปากท้อง และนั่นคือจุดสุดท้ายที่แท้จริงของระบอบที่สร้างขึ้นมาบนความโลภและการค้ามนุษย์ครับ สรุปสั้นๆเลยนะครับพี่น้อง ระบอบฮุนเซนที่กำลังโดนสหรัฐ อังกฤษ เกาหลีใต้ และจีนไล่บี้เรื่องแก๊งอาชญากรรม ตอนนี้เจอหมัดน็อกตายสนิทแล้วครับ เมื่อสิงคโปร์ที่เป็นศูนย์กลางการเงินของอาเซียน ตัดสินใจขยับตาม ประกาศยึดชับเครือข่ายฟอกเงินที่เชื่อมโยงกับกัมพูชา นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่า แม้แต่อาเซียนก็ไม่เอาด้วยแล้ว ตอนนี้ตระกูลฮุนกลายเป็นอัมพาตทางการเงินโดยสมบูรณ์ ถูกตัดขาดจากฮับการเงินหลักของโลกทั้งหมด ในขณะที่เศรษฐกิจฐานรากก็พังเพราะปัญหาชายแดนกับไทย จะหันไปพึ่งจีนก็พึ่งไปหักหน้าเขามา นี่คือสภาวะจนตรอกรอบด้านที่กำลังนำไปสู่การล่มสลายจากภายในอย่างแท้จริง ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ at Kim Property Live ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินแล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม property life นะครับหวังจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ